Vogue อเมริกานะคะมีการพูดถึงน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ด้วยนะคะแน่นอนค่ะว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการสังสรรค์แล้วก็มีสีสันมากๆค่ะที่เหล่าบรรดาเซเลบคนดังนะคะวงการบันเทิงค่ะต่างก็ตบเท้ากันแต่งตัวให้เข้ากับธีมบรรยากาศงานเทศกาลสนุกสนานแบบนี้นะคะซึ่งทุกปีค่ะ Vogue นะคะเขาก็จะมีการเลือกค่ะคนดังที่เข้าตานะคะว่าแต่งตัวดีแต่งตัวเก๋เข้ากับเทศกาลแบบนี้แน่นอนค่ะว่าปกตินะคะก็จะเป็นฝรั่งดาราหรือว่าก็เซเลบคนดังเฉพาะในบ้านเขานะคะแต่ว่าปีนี้ค่ะมาแปลกมาเก๋นะคะเพราะว่ามีน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะไปยืนเท่ๆอยู่ในดงคนดังฝรั่งนั้นด้วยนะคะโดยบทความของ Vogue ค่ะก็บอกว่านี่นะคะคือ 10 สุดยอดการแต่งตัวของคนดังสัปดาห์นี้ค่ะที่ทำให้เทศกาลคริสต์มาสนะคะเต็มไปด้วยความสว่างไสว และนี่ก็คือ 10 รายชื่อนะคะที่เขาคัดเลือกมาค่ะก็มีแต่คนดังๆทั้งนั้นนะคะอาทิเช่นค่ะจัสตินบีเบอร์แล้วก็สีภรรยาของเขาค่ะแฮร์รี่บีเบอร์นะคะรวมถึงดูลิพานะคะแมนดี้มัวนะคะอีรีนาเช็คนะคะเฮลลี่สไตเฟลค่ะไคลี่เจนเนอร์นะคะจูเลียนฮาฟนะคะแล้วก็เทสซาทอมสันค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะมีน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะอยู่ในนั้นด้วยค่ะเรียกได้ว่านะคะก็เธอค่ะตอนนี้ค่ะไปยืนงงๆนะคะในดงฝรั่งค่ะถูกจัดอยู่ในนะคะ10 สุดยอดการแต่งตัวของคนดังสัปดาห์นี้ค่ะที่ทำให้เทศกาลคริสต์มาสของเขานะคะเต็มไปด้วยความสว่างไสวค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะสาวไทยหนึ่งเดียวนะคะที่ไปโลดแล่นในวงการเคป๊อปค่ะแล้วก็ติดโพนะคะถูกเขาพูดถึงไปด้วยนะคะแหมตอนนี้ต้องบอกว่าน้องลิซ่าค่ะเริ่มไปเปล่งประกายนะคะสว่างไสวในอเมริกาแล้วสินะก็ยินดีกับเธอด้วยนะคะที่มีเรื่องราวดีๆนะคะที่ Vogue ค่ะเขาออกมาพูดถึงนะคะก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า